สหรัฐอเมริกาภายใต้การนำของเพนตากอนกำลังขยับกำลังทางทหารอย่างเข้มข้นรอบเวเนซุเอลา จนทำให้ความตึงเครียดในทะเลแคริบเบียนพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน โดยสัญญาณสำคัญคือการส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford เข้าประจำการใกล้ชายฝั่งการเพิ่มเที่ยวบินลาดตระเวนของเครื่องบินทิ้งระเบิด และการนำเครื่องบินขับไล่ล่องหนประจำการในฐานทัพใกล้พื้นที่ปฏิบัติการ สิ่งเหล่านี้บ่งชี้ว่าเพนตากอนกำลังเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการเชิงรุก ทั้งในรูปแบบการโจมตีแบบจำกัดพื้นที่หรือปฏิบัติการพิเศษที่มุ่งเจาะจงเป้าหมายมากกว่าการเปิดสงครามเต็มรูปแบบ ซึ่งยังเป็นทางเลือกที่มีความเสี่ยงสูงและอาจสร้างแรงต้านระดับนานาชาติ การโจมตีที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการใช้กำลังทางอากาศโจมตีจุดยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพอากาศ คลังอาวุธ โรงซ่อมเรือและศูนย์ควบคุมที่เพนตากอนกล่าวว่าเกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาเสพติด นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่สหรัฐอเมริกาจะใช้หน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าแทรกซึมเพื่อทำลายโครงสร้างทางทหารบางส่วน หรือสนับสนุนกลุ่มต่อต้านภายในประเทศ แต่ทั้งหมดนี้จะถูกปฏิเสธอย่างเป็นทางการต่อสาธารณะ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกมองว่าเป็นการโค่นล้มรัฐบาลต่างชาติอย่างเปิดเผย อีกด้านหนึ่งกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาอาจใช้ยุทธศาสตร์การปิดล้อมทางทะเลหรือจำกัดเส้นทางลำเลียงทางเรือของเวเนซุเอลา ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศที่กำลังอ่อนแรงอยู่แล้วทรุดหนักยิ่งขึ้น และบีบให้รัฐบาลมาดูโรอยู่ภายใต้แรงกดดันทั้งภายในและภายนอกประเทศ นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังอาจใช้แนวทางผสมผสานระหว่างแรงกดดันทางทหาร เศรษฐกิจและข่าวกรองเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าการยึดครองทางทหาร เพราะเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีภูมิประเทศซับซ้อน มีกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิและกองกำลังติดอาวุธพลเรือนจำนวนมาก การบุกยึดครองเต็มรูปแบบอาจทำให้สหรัฐอเมริกา กลายเป็นติดหล่มสงครามยืดเยื้อเช่นที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ฝ่ายเวเนซุเอลาเองก็ไม่ได้นิ่งเฉย มีการระดมกำลังทหารและกองกำลังอาสาสมัครทั่วประเทศ พร้อมการประกาศเตือนภัยความมั่นคงระดับสูงเพื่อรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นทุกเมื่อ ขณะเดียวกันหลายประเทศในอเมริกาใต้แสดงความกังวลว่าหากสหรัฐอเมริกา เปิดปฏิบัติการโจมตีจริงสงครามอาจลุกลามไปทั่วภูมิภาคและสร้างวิกฤตผู้อพยพครั้งใหม่ที่กระทบประเทศเพื่อนบ้านอย่างรุนแรง แม้เพนตากอนยังไม่ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะเปิดฉากโจมตี แต่ทุกความเคลื่อนไหวในปัจจุบันชี้ว่าทางเลือกทางทหารถูกเตรียมพร้อมแล้ว หากสถานการณ์หรือเหตุการณ์บางอย่างถูกใช้เป็นข้ออ้าง การโจมตีแบบจำกัดเป้าหมายจึงเป็นตัวเลือกที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากที่สุดในระยะใกล้ ส่วนการบุกภาคพื้นดินยังคงเป็นทางเลือกสุดท้ายที่มีความเสี่ยงสูงและไม่คุ้มค่าต่อผลลัพธ์ทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ในบริบทโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว